สวัสดีครับเฮ้ยแต่ต่อยได้ดีมากวันนี้
ครับ
ถ้าคิดว่าเราไม่โดนนับเนี่ยเป็นไง
ก็มีสิทธิ์อยู่ครับ
เหรอคือคือคือช็อตนี้คือเราเราก็มั่นใจว่าแพ้นี่เพราะว่าโดนนับทำให้
ครับ
เกมต่างๆนานาเปลี่ยนไป
ไม่แตกไม่แตกน้องจะสัมภาษณ์ก่อน
ไม่จะดูว่าแตกไม่แตก
ไม่แตก
โอเค
นะครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ น้องไฟต์นี้
ก็พลาดเองครับ
เหรอ
ครับ
เฮ้ยเขาเขานับเลยป่ะคิดว่ามองว่าเขานับเลยป่ะ
นับนะครับ
เออเหรอเสียดายไหม
จะได้ครับ
ถ้าเกิดต่อยกันอีกมั่นใจคิดว่ายังไง
ก็น่าจะสูสีอยู่ครับ
ก็น่าจะสู้ได้นะ
ครับ
โหแล้วเราก็โต้แต่ละดอกโหแม่งโคตรมันเลยอืมมันที่หมายเพียงแต่ว่ามันน่าเสียดายแต่ว่าเราเราพลาดโดนนับมันเนาะ
ครับ
อ่ะพูดถึง FC หน่อยไฟต์นี้ก็ถึงแพ้แต่ก็ค่อนข้างติดตานะโอเค
ครับ ก็ขอโทษ FC นะครับทำเต็มที่แล้วครับพลาดเองครับ ผมก็
โอ้โห หน้าตาเป็นไงบ้างไฟต์นี้
ครับผมก็ ก็สมกับการฟิตซ้อมครับผมตั้งใจมามากครับผมไปตัดเขาละแปดครับผม
เขาตั้งใจมากเลย ซ้อมมาประมาณ
ก็
ไอ้บนอยู่ถือได้
ตั้งแต่ชกกับฉลามดำมา ก็ประมาณ
เกือบเดือน
ห้าห้าวันครับผมก็เริ่มซ้อมเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ เฮ้ยเราเป็นไงมันต่อยกับคู่ต่อสู้วันนี้นี่เป็นไงมีอะไรให้เราหนักใจบ้าง
ก็น่าจะเป็นหมัดครับผม
เหรอ
ก็มีโดนบ้างครับผมก็
เออ แล้วหลังแล้วหลังจากที่เราได้นับอ่ะเราได้นับลูกอะไรวะ
เอ่อศอกแล้วครับแล้ว
ได้ศอกคือเราฟันเขานับ
ก็กระหน่ำเข่าครับผม
อ๋อเหรอแล้วก็ยำเขาเออแล้วแล้วแล้วพอเขาสวนขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับผม ก็มีโดนหมัดบ้างครับผมก็เมามาเมานิดหน่อยครับ
เออมีมีเสียวนะมีเสียวนะ
ผมก็แต่ว่าก็ซ้อมมาดีครับผมก็เลยไม่มีปัญหาครับ
ก็เรียกว่าสร้างความเสียวบางควรอ้าวพี่หมานเสียวไหมเนี่ยพี่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงพี่
ก็ต่อยได้ถูกใจครับ ถูกใจช่องเจ็ด
ใจไหมพี่ อ่า
ถูกใจถูกใจเราด้วย เราอยากให้ต่อยออกมาให้สมราคา ที่แบบว่าเป็นต่อเขาขนาดเนี้ย
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ปักหลักสู้ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นแผนพี่หมานเลยคือไม่ใช่ว่าต่อยเอาชนะ คือก็อยากจะให้คนคนดูอะ
ใช่ใช่
รู้สึก entertain กับมันด้วย
คือมันมีคู่มวยดุเดือดค้ำคออยู่ มาต่อยช่องเจ็ดเราก็บอกว่าอย่าให้เขาผิดหวังนะยังไงอย่าถอยยังไงปักหลักสู้
อ๋อ อ๋อ
ต่อให้เราได้นำแค่ไหนก็ตาม
อืม
นะพอดีทางนั้นเขาก็มาดีใจสู้ด้วยก็เลยออกมามันครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วแล้วนี่